ก็สวัสดีทุกคนค่ะ ดิฉันนางสาวจันจิรา ซัมสิริ เลขที่ 18 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/4 ค่ะ วันนี้ดิฉันจะพาทุกคนมาทำโจทย์คณิตศาสตร์กันค่ะ ซึ่งเรื่องที่ดิฉันนำมาก็จะมี 1 เซตแล้วก็ 2 ตรรกศาสตร์ค่ะ ถ้าพร้อมกันแล้วไปเริ่มกันเลย โจทย์ข้อแรกนะคะ แต่ก่อนที่ทุกคนจะไปทำโจทย์กันนะคะ ทุกคนต้องรู้สัญลักษณ์ก่อนค่ะ สัญลักษณ์ที่สำคัญในเซตนะคะ จะมี 1 intersect ค่ะ แล้ว intersect คืออะไร intersect ก็คือ เอาตัวซ้ำนั่นเองค่ะ อ่ะ สมมุตินะคะ อันนี้คือสี่เหลี่ยมปึ๊บ วงกลม ไม่กลมเลย เอาใหม่นะคะ แป๊บนึงนะคะ วงกลม ค่ะ สมมุติว่านี่เป็น A และนี่เป็น B นะคะ ถ้าโจทย์ให้มาว่า A intersect กับ B นั่นก็แสดงว่าจำเป็นต้องเอาตัวที่ซ้ำกันใช่ไหมคะ แล้วตัวที่ซ้ำกันคือตรงไหน ใช่ ตรงนี้นั่นเองค่ะ นี่คือ A intersect B ค่ะ ต่อมานะคะเป็น union ค่ะ union คืออะไร ก็คือการรวมค่ะ คือรวมทั้งหมดเลยอะค่ะ อ่ะ สมมุติว่า นี่นะคะวาดแป๊บนึง กำหนดให้นี่เป็น A และนี่เป็น B นะคะ แล้วถ้าโจทย์จะเอา A union B ถ้า union ก็คือการรวม นั่นก็เท่ากับว่าเอาทั้ง A เอาทั้ง B เลยค่ะ เอาหมดเลย นี่แบบนี้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นเครื่องหมายลบค่ะ ลบ อันนี้คือเอาแค่ตัวหน้า เอาแค่ตัวหน้าเท่านั้น เอาแค่ตัวหน้า สมมุติค่ะ สมมุติ เพื่อให้ทุกคนได้เห็นภาพมากขึ้นนะคะ ชึบชึบชึบอันนี้ A B ค่ะ ถ้าเขาจะเอา A ลบ B ใช่ เราต้องดูที่ตัวหน้าค่ะ นี่ตัวหน้าเราเป็น A เห็นไหมคะทุกคน ถ้าตัวหน้าเราเป็น A แสดงว่าเขาเอาแค่ A ค่ะ นี่เราก็เอาแค่ A อ้าว ถ้าถามว่าทำไมไม่เอาตรงนี้ด้วย เพราะตรงนี้มันก็เป็นของ B ด้วยเหมือนกันค่ะ แต่โจทย์เขากำหนดว่าเอาแค่ A เราก็เอาแค่ A นี่ไงค่ะ ต่อไปค่ะ จะเป็น complement complement ก็คือไม่เอาตัวเองค่ะ ไม่เอาตัวเอง อ่ะ สมมุติเลยค่ะ สมมุตินะคะว่า A complement A complement คืออะไร A complement ก็คือไม่เอา A ค่ะ ก็คือเอาแต่ B แบบนี้เลยค่ะ ไม่มีอะไรยากเลยค่ะ อ้าว แต่ถ้าสมมุติมันเป็นอย่างนี้ล่ะคะ เราจะเป็นยังไง อันนี้นะคะ ให้ดูตรง complement เลยค่ะ ถ้า complement เป็นคู่ เราก็จะตัด complement ออกไปได้เลยค่ะ ก็จะเหลือเท่ากับ A เฉยๆ แต่ถ้าเป็นคี่ แต่ถ้าเป็น complement คี่นะคะ จะเป็นตึ๊บตึ๊บ อันนี้ค่ะ ก็จะเป็น นี่ มันเป็นคี่นะคะ อ่ะ เรามาทำโจทย์กันดีกว่าค่ะ โจทย์นะคะกำหนดให้นี่ เขาให้หา B ใช่ไหมคะ โอเคค่ะ ก่อนอื่นเลยเราต้องมาสังเกตที่ตัวนี้ก่อนนะคะ อันนี้ใครก็แล้วแต่บุคคลนะคะ ว่าจะเลือกสังเกตจากตรงไหน แต่ว่าทางนี้สังเกตจากอันนี้ก่อนค่ะ เขาบอกว่า A intersect กับ B จะเท่ากับ 1 กับ 3 งั้นเรามาวาดไอ้นี่กันก่อนค่ะ เรามาวาดแผนภาพกันก่อนนะ นี่ค่ะ A B อ้าว A intersect B เหรอคะ แล้ว intersect คืออะไรนะ intersect คือเอาแค่ตัวซ้ำค่ะ อ่ะ แล้วตรงที่มันซ้ำกันคือตรงไหน ตรงนี้ ใช่ไหมคะ ก็แสดงว่า ตัวซ้ำของเขาก็คือ 1 กับ 3 เราก็เอา 1 กับ 3 มาใส่ลงในนี้ได้เลยค่ะ นี่ได้แล้ว อ้าว ต่อไป A union B A union B มีตัวเลขไหนบ้าง 1 กับ 3 เราสามารถตัดไปได้เลยไหมคะ ได้เลยค่ะ ตัดออกไปได้เลย เพราะว่ามันอยู่ตรงกลางแล้ว ก็คือเป็นตัวซ้ำกันแล้ว A union B แล้ว union คืออะไร union คือรวมใช่ไหมคะ นั่นก็เท่ากับว่า A union ไอพวก 2 4 6 8 พวกนี้คือรวมอยู่ในไอ้นี่เลยค่ะ รวมอยู่ในทั้ง A และ B นี่เลยค่ะ อ่ะ เราได้นี่มาแล้ว ซึ่งเรายังหาไม่ได้นะคะ เราต้องไปดูก่อนเขาให้อะไรมาอีก เขาให้ A เท่ากับ 1 2 3 6 A พอจะสังเกตอะไรได้ไหมคะ เราสามารถตัด 1 3 ได้ เพราะว่าเราใส่ไปแล้ว เหลืออะไร เหลือ 2 กับ 6 ที่เป็นสมาชิกของ A ค่ะ นี่เราก็เอาไปใส่ได้เลย เป็น 2 กับ 6 เดี๋ยวลบก่อนแป๊บนึงนะคะ 2 กับ 6แล้วเหลืออะไร เราตัด 2 กับ 6 ไปแล้ว เราเหลืออะไร เหลือ 4 กับ 8 ใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะ นั่นคือสมาชิกของ B เพราะนี่ตรงนี้เขาบอกว่า A union กับ B หรือ A รวมกับ B จะได้เท่ากับ 1 2 3 4 6 8 ถ้าเรามี 1 กับ 3 เป็นตัวซ้ำกันอยู่แล้ว ใส่ตรงกลางแล้ว แล้วสมาชิกของ A ก็คือ 2 กับ 6 เราใส่ไปแล้ว เราเอา 1 3 2 6 ไปแล้ว แล้วจะเหลืออะไรคะ ใช่ค่ะ เหลือ 4 กับ 8 แล้วเราก็เลยเอาไปใส่ได้เลยค่ะ ใส่เป็น 4 กับ 8นี่เราได้แล้วนะคะ เราวาดเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วเรามาดูโจทย์กันค่ะ เขาถามว่า B คือเซตในข้อไหน เราก็มาดูกันเลยค่ะ มีอะไรบ้าง มี B เท่ากับ อันนี้นับรวมด้วยนะคะ 1 3 4 8ได้แล้วเห็นไหมนี่คะ นี่เรานับรวมทั้งหมดนี้เลยนะคะ ไหนตรงกับโจทย์ไหนตรงกับช้อยข้อไหน ข้อนี้เป๊ะเลยค่ะ แสดงว่าตอบข้อนี้ค่ะ เย้ทำข้อแรกเสร็จแล้ว นี่ก็จะเป็นแค่พื้นฐานง่ายๆที่ไม่ได้ยากอะไรนะคะ เพราะว่าถ้าโจทย์จริงๆมันจะ advance กว่านี้ก็ ต้องฝึกไปเรื่อยๆค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นเรื่องตรรกศาสตร์ค่ะ ซึ่งมันก็ค่อนข้างเยอะค่อนข้างยากเลยค่ะ ถ้าทุกคนไม่ได้แม่นเรื่องสมบัติแล้วก็กฎจริงๆค่ะ งั้นก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะทำโจทย์นะคะ เรามาดูเรื่องเครื่องหมายก่อนเลยค่ะ ซึ่งค่าจริงของ PQ นะคะ อันนี้ก็คือมีอยู่4ตัวหลักๆอยู่แล้วก็คือ มีจริงกับจริง จริงกับเท็จ เท็จกับจริง แล้วก็เท็จเท็จค่ะ อันนี้ก็คือ4ตัวหลักๆเลย ก็มีแค่นี้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ เครื่องหมายนิเสธค่ะ เครื่องหมายนิเสธก็คือการกลับเท็จเป็นจริง จริงเป็นเท็จค่ะ ถ้าพูดคงไม่เห็นภาพต้องมาลองทำกันก่อนค่ะ สมมตินะคะว่านิเสธ p เราดูที่ตัว p นะคะ ดูที่ตัว p ก่อน ซึ่งตัว p นี้คือเป็นจริงใช่ไหมคะ งั้นนิเสธของจริงก็จะเท่ากับเท็จ ก็คือมันกลับเลยค่ะ จากจริงเป็นเท็จเลย นี่ค่ะ นี่ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ นิเสธ p ก็จะเท่ากับเท็จ ต่อไปอันนี้ล่ะคะ นิเสธเราก็กลับเป็นจริงค่ะ อันนี้ก็เช่นกันค่ะ กลับเป็นจริง นี่ง่ายๆเลยค่ะ ไม่มีอะไรมาก ต่อไปนะคะ และตัวที่คล้ายๆตัว v คว่ำนะคะ keyword ของมันก็คือเป็นจริงเมื่อเป็นจริงทั้งคู่เท่านั้น เมื่อเป็นจริงทั้งคู่นะคะ เราก็ดูค่ะ มันมีแค่นี้แหละค่ะที่เป็นจริงทั้งคู่ มันก็เท่ากับว่าจริงและจริงก็จะเท่ากับจริงนะคะ ที่เหลือก็คือเท็จหมดเลยค่ะ ก็เขียนไปเลยค่ะ ก็จะเท่ากับเท็จ เท็จเหมือนกันค่ะ แล้วก็เท็จกับเท็จนี่ก็ยิ่งเท็จเลยค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นหรือค่ะ หรือที่คล้ายๆตัว v นั่นแหละค่ะ ซึ่ง keyword ของมันก็คือเป็นเท็จเมื่อเป็นเท็จทั้งคู่เท่านั้น ก็แสดงว่าที่เหลือก็คือต้องเป็นจริงหมดเลยใช่ไหมคะ เพราะเท็จทั้งคู่มีอันเดียว ก็คืออันนี้ค่ะที่เป็นเท็จทั้งคู่เลย ก็จะเท่ากับเท็จ นี่ค่ะ ที่เหลือก็จะเป็นจริงหมดเลยนะคะ นี่ค่ะ ต่อไปเป็นถ้าแล้ว ก็คือ keyword ของมันก็จะเป็นหน้าจริงหลังเท็จได้เท็จ ที่เหลือก็คือจริงหมด ก็คือหน้าจริงหลังเท็จ มันก็มีแค่อันเดียวค่ะ หน้าจริง หลังเท็จก็จะเท่ากับเท็จอันเดียวค่ะ ก็คือที่เหลือก็จะกลายเป็นจริงหมดเลย อันนี้ก็จริงนะคะ อันนี้ก็จริง ต่อไปนะคะก็ต่อเมื่อ keyword ของมันก็คือหน้าหลังเหมือนกันเป็นจริงค่ะ ก็คือต้องหน้ากับหลังเหมือนกันเป็นจริง ซึ่งมันก็ต้องมีแค่จริงกับจริงกับเท็จกับเท็จใช่ไหมคะ นี่ค่ะ ก็เป็นจริงกับก็ต่อเมื่อจริงก็จะเท่ากับจริง แล้วก็เท็จก็ต่อเมื่อเท็จก็จะเท่ากับจริง ที่เหลือก็จะคือเท็จหมดเลยค่ะ นี่ แล้วก็ฝั่งนี้นะคะจะเป็นคุณสมบัติเป็นสมบัติที่ทุกคนต้องพยายามจำให้ได้นะคะ เพราะว่ามันจำเป็นมาก ก็คือมันใช้แก้ปัญหาได้เลยค่ะ นี่นะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ โจทย์ข้อแรกเราเอามาจากแพท1มีนา 2555 นะคะกำหนดให้ P Q R และ S เป็นประพจน์ใดๆ ประพจน์ P และนิเสธ Q หรือนิเสธ P แล้วกับ R หรือ S และ R หรือนิเสธ S สมมูลกับประพจน์ในข้อใดต่อไปนี้ เอาละค่ะ งั้นเรามาลอกลงก่อนเลยนะคะ นี่ อันนี้คือถ้าแล้วนะคะ ก็เหมือนกันเลยค่ะ อันนี้ มาเริ่มดูก่อนเลยค่ะ เราต้องสังเกตก่อนนะคะ ว่าเราจะทำยังไงได้กับแต่ละวงเล็บนี้ได้บ้าง ซึ่งเรามาสังเกตอันแรกก่อน เราทำยังไงได้บ้าง ถ้าตามเอาสูตรนะคะ ถ้าตามเอากฎตามสมบัติของมันนะคะ มันจะมีสมบัติหนึ่งที่คล้ายๆกับนี้เลย นี่ค่ะ อันนี้เลย อันนี้มีและกับหรือนะคะ และกับหรือ และกับหรือ นี่สมบัติที่ 13 นี่นะคะ มันคือการกระจายเข้าไปเลยค่ะ กระจายเข้าไป กระจายเข้าไปยังไง เราสามารถเอาก้อนเนี้ยกระจายเข้าไปได้เลยค่ะ ตามนี้เลย นี่เราสามารถกระจายได้ เราจะกระจายกันเข้าไปก่อนนะคะ เราจะกระจายเข้าไปเท่าทั้งก้อนเลยนะคะ ก็จะเท่ากับ P หรือนิเสธ P แต่เรายังคงเหลือนี่นะคะ เราก็เอานี่มาใส่ เป็นและกับอีกก้อนหนึ่งก็จะเป็นนิเสธ Q หรือกับนิเสธ P นะคะได้ละก้อนหนึ่งนะคะ งั้นเราจะไปดูอีกก้อนหนึ่งกันก่อนเลยค่ะ อีกก้อนหนึ่งก็ไม่ต่างกันมากเลยนะคะ แต่ว่ามันคือการกลับกันค่ะ อันนี้คือการกระจายเข้าไปใช่ไหมคะ งั้นอันนี้เราดึงออกมาได้ไหมคะ เราก็ใช้เหมือนเดิมเลยค่ะ คุณสมบัติเดิมเลย แต่ว่าดูนะคะ อันนี้มันคล้ายกับตรงนี้ใช่ไหมคะ แต่ก้อนนี้มันคล้ายกับอันนี้ เราก็เลยต้องทำให้เปลี่ยนเป็นนี่ค่ะ งั้นเราสามารถดึงอะไรออกมาได้ เราดึง R หรือมาได้นะคะ ก็ดึงออกมาเลย ก็จะเท่ากับ R หรือ S อันนี้ก็จะคงอันนี้ใส่เข้าไปนะคะ เป็นและนิเสธ S นี่ค่ะ ได้แล้ว ต่อไปเราต้องมาพิจารณาอีกเนี่ยค่ะ ว่าเราสามารถแตกอะไรมันได้อีกไหม เราสามารถทำอะไรกับมันได้อีกไหม นี่ค่ะ เราสังเกตตรงนี้นะคะ มันมีในสมบัติค่ะ สองก้อนนี้เนี่ยค่ะ มันมีในสมบัติไหน ลองดูซิ มี P หรือนิเสธ P มันจะแปลเป็นอะไรได้คะ นี่ P หรือนิเสธ P เท่ากับจริง นี่ค่ะ เราใช้คุณสมบัตินี้ได้เลย ดูนะคะ P หรือนิเสธ P ก็จะสมมูลกับจริง นั่นแสดงว่าเราแทนก้อนนี้เป็นจริงได้เลยค่ะ แต่ข้อที่เหลือก็ยังคงเดิมไว้นะคะ เหมือนเดิมเลย ก้อนนี้ก็เช่นกันค่ะ เราสามารถทำได้เหมือนกัน อันนี้เป็นเครื่องหมายและนะคะ เรามาดูกันค่ะ และนี่และ อ้าว P และนิเสธ P สมมูลกับเท็จนะคะ ก็ก้อนนี้ก็คือเท็จนั่นแหละค่ะ เหลือ R หรือเท็จ นี่ค่ะ เท่านี้เลย ต่อไปนะคะ เราต้องดูค่ะว่าเราจะทำอะไรได้บ้างกับไอ้สองตัวนี้นะคะ ซึ่งมันก็เหมือนกับที่ผ่านมานะคะ เราต้องใช้การสังเกต มีจริง มีเท็จ เราดูคุณสมบัติไหนคะ นี่คุณสมบัตินี้มีจริง เครื่องหมายตรงไหม เครื่องหมายตรงไหม เป็นและเหมือนกันค่ะ นี่ใช้สูตรนี้ได้เลย เป็นจริงและ P สมมูลกับ P นี่ค่ะ เราใช้นี่ได้เลย คือก็เอาง่ายๆค่ะ ก็คือเรามีจริงกับ P เราก็จะเหลือแค่ P ก็คือเอาแค่ P ตัด P ออกไปได้เลยค่ะ ดังนั้นก้อนนี้มันก็เหลือ เท่านี้ค่ะ และอีกก้อนหนึ่งอะคะ เหมือนกันเลยค่ะ นี่ เท็จและ P ก็จะเหลือ P อย่างเดียว ก็เหลือแค่ R อย่างเดียวเลยค่ะ ตามนี้เลย ต่อไปนะคะ เราสามารถทำยังไงกับมันได้อีกนะคะ เราก็ต้องไปดูค่ะ มันเป็นเครื่องหมายอะไร อันนี้คือเครื่องหมายถ้าแล้วนะคะ เราไปดูว่าเราจะทำอะไรได้อีก ซึ่ง นี่มันมีอันนี้ตรงไหมคะ เพราะถ้าใช้สูตรนี้มันจะต้องมีนิเสธอยู่ข้างหน้า ซึ่งเราไม่มี เราใช้ไม่ได้นะคะ เราใช้เป็นสมบัตินี้ได้ P แล้วกับ Q ก็จะเท่ากับนิเสธ P หรือ Q เราก็เอามาใส่เลยค่ะ ก็จะแทนนิเสธเข้าไปข้างหน้า ใส่นิเสธเข้าไปข้างหน้าเลยค่ะ นี่เราเปลี่ยนเป็นนี่นะคะ หรือ นี่ค่ะได้แล้ว ต่อไปนะคะ เราจะต้องกระจายนิเสธเข้าไปค่ะ กระจายนิเสธเข้าไป กระจายนิเสธเข้าไป ซึ่งกฎของนิเสธที่ทุกคนรู้อยู่แล้วนะคะ มันก็คือการกลับจริงเป็นเท็จ เท็จเป็นจริงค่ะ งั้นเราก็กลับได้เลยค่ะ ก็จะกลายเป็น Q อันนี้จากและ จากหรือก็เปลี่ยนเป็นและค่ะ นี่ก็เหลือ P อันนี้ก็เหมือนเดิมคงไว้เหมือนเดิมค่ะ นะคะ ต่อไปมันทำอะไรได้อีก มันสามารถกระจายเข้าได้ไหม ก็ใช่ค่ะ เราสามารถกระจายมันเข้าไปได้ กระจายเข้าไป กระจายเข้าไป กระจาย r เข้าไปนะคะ ก็จะเป็น q ไม่ใช่แค่ r นะคะ ขออภัยค่ะ จะเป็นหรือ r เรากระจายทั้งก้อนนี้เข้าไปเลยค่ะ ก็จะเป็น q หรือ r วงเล็บนะคะ ก็จะเป็นหรือเหมือนและเหมือนเดิมนะคะ ก็จะเป็น p หรือ r นี่ค่ะ ซึ่งมันคุ้นๆไหมคะ มันตรงกับช้อยข้อไหน นี่ข้อนี้เลยค่ะ มันตรงกับข้อ 3 ซึ่ง เอ๊ะ มันสลับที่กันใช่ไหมคะ เราสามารถสลับที่มันได้ค่ะ ก็จะกลายเป็น p หรือ r และกับ q หรือ r นี่ตรงกลายเป็นว่าข้อนี้ตอบข้อ 3 ค่ะ เย้ เสร็จแล้วค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะกับโจทย์ 2 ข้อ ก็คือเรื่องเซตกับเรื่องตรรกศาสตร์นะคะ หากมีความผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยค่ะ แล้วก็อาจจะพูดไม่ชัดก็ต้องขออภัยอีกรอบนึงค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย